สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับใครที่เป็นนะครับสาวกนะครับอีซูซุนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้เราจัดรถปีใหม่นะครับไมล์น้อยนะครับรถบ้านมือเดียวไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะครับมาจัดโปรโมชั่นนะครับราคาว้าวๆนะครับมาพร้อมด้วยโปรโมชั่นออกรถ0 บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับใครหาอยู่นะครับวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ และก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมพรีวิวรอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ จะเป็น Isuzu MU-X นะครับ 1.9 นะครับ ตัว Active ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้มาในปี 2022 แท้ๆเลยนะครับ และเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้นนะครับ รถมีประวัติดูแลเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ การันตีเลขไมล์แท้ 100% นะครับ และการันตีโครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อก่อไมล์มาอย่างแน่นอนนะครับ มีผลตรวจใบ cer นะครับจากสถาบันนะครับ ตรวจสอบกลางนะคือเอา One2Car Inspection นะครับมาตรวจรถตรวจโครงสร้างรถนะครับ ออกใบ cer การันตีตัวรถให้ลูกค้านะครับ เป็นอีก 1 ชั้นนั่นเองนะครับ จากเรา 1 ชั้นนะครับ แล้วก็สถาบันตรวจสอบกลางอีก 1 ชั้นเป็น 2 ชั้นลูกค้าเลยนะครับ มั่นใจได้รถดีรถสวยไปใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ และนะครับออกรถใหม่นะครับ ต้องมีเงินดาวน์ใช่ไหม แต่วันนี้นะครับคันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ ซื้อคนเดียวไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำเลยนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทคันนี้นะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น และราคาใช่ไหมครับ วันนี้ก็จัดให้เพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับรถนะครับราคาหายไปแล้วหลายแสนเลยนะครับ กับไมล์50,000 โลนะครับ เจ้าของเดิมนะครับขาดทุนไปให้แล้วนั่นเองครับ วันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับได้รถราคาถูกนะครับ ของแถมจัดเต็มนะครับ ดอกเบี้ยก็ถูกสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีประวัติดีนะครับ ดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะครับณตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่าตัว 1.9 ตัว Active เนี่ยมีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ และคันนี้นะครับได้ตัวรถเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ สีสวยมากนะครับ กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Active นี่และเขายังติดตั้งในส่วนของกล้องนะครับ 360 องศารอบคันนะครับ หน้าจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ คันนี้ฟังก์ชันครบพร้อมจบเลยนะครับ ราคา 899 นะครับ ผ่อน 15,000นะครับ ได้โฉมใหม่แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนั่นเองนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วด้วยนะครับและคันนี้นี่โอ้โหแม็กลายเท่นะครับ ตัวรถสีขาวแม็กสีเทาดำแบบนี้นะครับ มันตัดกับตัวรถสวยงามมากๆนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าตัว 1.9 Active เนี่ยเดิมอ่ะเขาจะได้ล้อขอบ 17 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ได้เป็นล้ออัลลอยขอบ 18 นะครับ เป็นแม็กลายยอดฮิตแบบนี้เลยนะครับนี่รู้สึกจะได้ยาง Nitto ด้วยนะครับ 420 ให้ด้วยนะครับให้ดูในส่วนของซุ้มล้อนะครับ เบ้าโช้คต่างๆนะครับคันนี้นะครับบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับสวยๆโครงสร้างสวยแบบนี้นะครับไม่มีล้อตะเข็บนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำลุยน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้นะครับรถดีรถสวยภาษี 69 เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ และในส่วนของกระจกมองข้างนี่เขาจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับตัว Active กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับมือจับสีเดียวตัวรถนะครับ แล้วก็มีกันสาดให้ทั้งหมด4ด้านนะครับแล้วก็นี่รถยกสูง SUV ใช่ครับมาพร้อมด้วยชายบันไดนั่นเองนะครับจะเป็นสีดำนะครับกระจกมองข้างสีดำนะครับบันไดด้านข้างสีดำนะครับได้ดิสเบรกทั้งหมดนะครับ สี่ล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่ฝาถังน้ำมันกดจากนี้ได้เลยนะครับนี่ นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับไฟท้ายนะครับโฉมนี้เขาดีไซน์มาได้สวยมากนะครับนี่ฟอนต์นะครับ MU-X นั่นเองนะครับเนี่ยพวกสเกิร์ตหน้าหลังกันชนหน้าหลังนะครับเขาจะมี curve มีเว้านะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับฝาท้ายนะครับตัว Active เนี่ยฝาท้ายจะเป็นธรรมดานั่นเองนะครับเป็น manual นะครับนี่เปิดง่ายแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับโอ้โห ใหม่กริบเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดิมเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่อันนี้ก็มีการอัปเกรดนะครับหุ้มเป็นเบาะหนังแล้วรอบคันนั่นเองนะครับนี่แล้วเรายังแถมฟรีในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับเป็นพรม 5D นะครับเป็นสีดำได้ครีมแบบนี้รอบคันเลยนะครับให้ดูนะครับโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับบอดี้นะครับร่องน้ำด้านข้างนะครับเห็นไหมครับตะเข็บต่างๆนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีขันนะครับไม่มีถอดนะครับไม่มีขยับนะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้นะครับบอดี้เดิมนะครับบอดี้สวยนะครับใครหาอยู่รับรองนะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายธรรมดาก็ไม่ได้หนักมากนะครับเบานะครับผู้หญิงผู้ชายเด็กๆก็ปิดได้เปิดได้สบายเลยนะครับนี่แค่นี้เองนะครับ ให้ดูรอบๆคันด้านอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ไม่มีนะครับริ้วรอยนะครับไม่มีแผลสดเลยนะครับอันนี้เปอร์เซ็นต์สีก็ให้ไปเลยนะครับโอ้โห90 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับถ้าบอก 100% ก็จะเวอร์ไปนะครับเพราะเป็นรถมือ2นะครับให้ดูเลยนะครับมือจับสีเดียวตัวรถนะครับแหลกเขาเรียกว่ากันสาดเนาะติดตั้งให้หมด4ด้านเหมือนกันแล้วนะครับ และสำหรับนะครับเบาะคู่หน้านะครับเนี่ยเห็นไหมใหม่มากตึงเป๊ะเลยนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับมีครบ2ดอกนะครับเราสามารถเสียบนะครับ บิดสตาร์ทได้เลย นี่ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเบาะกันก่อนเลย เดิมเนี่ยเขาจะเป็นเบาะ เป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับ แต่คันนี้มีการ หุ้มเป็นเบาะหนังมาแล้วนะครับ รอบคันเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ ด้ายครีมแบบนี้นะครับนี่แผงประตูอะไรต่างๆนะครับ ใหม่มากนะครับ และให้ดูฝ้านะครับม่านบังแดดนะครับ พลาสติกนะครับ ยังห่อยังหุ้มอยู่เลยนะครับ โอ้ใช้รถยังไงนะครับพลาสติกด้านบนเนี่ยยังไม่มีการแกะออกเลยสองข้างเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ และในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะครับนี่ ในอันนี้ในส่วนของไฟพาหมากหรือไฟฉุกเฉินตรงนี้นะครับและในส่วนของหน้าจอนะครับ มีการอัปเกรดนะครับ เป็นจอ Android มาให้นะครับ มีนะครับแผนที่นำทางให้นะครับมีกล้องนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นกล้องรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นี่เป็นจอ Android นะครับ ติดตั้งกล้องถอยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังซ้ายขวานะครับ เป็นกล้องรอบคันหมดแล้วนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นอนาล็อกแบบนี้นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ หรือ 1,900 ซีซีนะครับ เป็นออโต้ดีเซลนะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ ออโต้เบรกโฮมมีมาให้แล้วด้วยนะครับอ่ะให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้าง เลขไมล์นะครับคันนี้นะครับใช้ไปเพียงแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับโอ้ไมล์น้อยมากนะครับ เจ้าของมือแรกมือเดียวเลยนะครับ ออกป้ายแดงมาเลยนะครับ และมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่คู่มือโอ้โหสไตล์อีซูซุใช่ไหมนี่ เล่มหนามากนะครับ คู่มือของเขานะครับสไตล์อีซูซุนะครับ คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ อันนี้เป็นสมุดรับประกันนะครับ book service นั่นเองนะครับ นี่คันนี้ ออกมาคือ ปี 22 เลยนะครับ 65 นะครับ 15 เดือน 2 ปี 65 นะครับเป็น 22 นะครับ แล้วก็นี่ เขาจะมีป้ายแขวนคอ นะครับ ก็คือใน book service เนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้แจ้งเจ้าที่เขาอะเขาจะไม่กล้ามาเปิดเก๊ะบางทีเราต้องเตรียมให้เขาบางทีบอกเอ้ยใน book ไม่ปั๊มนะครับ ก็คือบางทีเราไม่ได้เตรียมให้เขาเขาจะไม่มี book แล้วนะครับ อย่างเช่นหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาจะไม่มี book service มาให้เราปั๊มประทับ และเขาจะเป็นบิลใบเสร็จนะครับ แล้วก็เป็นระบบออนไลน์นะครับ หรือเป็นป้ายแขวนนะครับ นี่ของอีซูซุ นี่ อันนี้ก็มีการเช็คระยะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นรอบนี่ รอบถัดไปก็คือจะเช็คระยะที่รอบ 55,000 กิโล อันนี้คือรอบเช็คระยะรอบถัดไปนะครับ ก็คันนี้ก็ดูแลเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะมาตามระยะของเขาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สามารถดูแลเข้าศูนย์นะครับอีซูซุนะครับใกล้บ้านได้ทั่วประเทศนะครับ รู้สึกว่า warranty 22 23 24 25อ๋อครบแล้วอีซูซุเขาจะให้ประมาณ 3 ปีแสนโลนั่นเองนะครับ หรือใครที่สะดวกนะครับ อู่นอกนะครับบีควิกหรืออะไรเงี้ย ใกล้บ้านก็ได้หมดนะครับโหอีซูซุมันก็เขาเรียกว่าคู่คนไทยมาอย่างยาวนานเนอะดูแลง่ายนะครับ ไม่จุกจิกอึดถึกทนนั่นเองนะครับ คอนเซปต์ของเขานั่นเองนะครับ อันนี้ อ๋ออันนี้จะเป็นประกัน อ๋อถ้านะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่ซื้อสดนะครับต้องเน้นย้ำว่าซื้อสดเนาะคันนี้นะครับจะมีประกันชั้น1ของกรุงเทพประกันภัยนะครับถึงเดือนกุมภา69นะครับเดือนนี้เดือน ก็ยังเหลืออีกหลายเดือนนะครับสำหรับต้องเน้นย้ำนะต้องสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับถ้าซื้อจากไฟแนนซ์นะครับไม่สามารถใช้นะครับกรมธรรม์ตัวนี้ต่อได้นะครับลูกค้าต้องทำใหม่ทุกกรณีนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับซื้อสดนะครับสามารถสลักหลังนะครับเปลี่ยนชื่อได้นะครับเพราะอันนี้ก็เหลืออยู่หลายเดือนเหมือนกันนะครับให้ดูในส่วนของแถว2กันบ้างนะครับ หลังคนขับแถวที่2นะครับนี่โอ้โห เบาะใหม่จริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเพราะคันนี้ก็มีการหุ้มเป็นเบาะหนังมาให้เดิมเขาเป็นเบาะผ้านะครับแถวที่3ยิ่งไม่มีการใช้งานเลยนะครับ นี่แล้วแถว2ก็มี ติดตั้งนะครับ ISOFIX ก็คือคาร์ซีทได้นะครับสำหรับ บ้านไหนนะครับที่มีลูกเล็กนะครับติดตั้งคาร์ซีทได้2ตำแหน่งตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ผมเข้ารูปก็ใส่ให้รอบคันนะครับมีจุดชาร์จแบต power outlet ตรงนี้1ตำแหน่งนะครับ ระบบแอร์นะครับดีไซน์เป็นกลมๆนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้1จุดนะครับมี2ตอนนะครับตอนที่2ตอนที่3นะครับฝ้าเพดานใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะครับพร้อมใช้ใหม่เพียง 50,000 โลปี 22นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับภาษีถูกด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ ให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับนี่ DDI นะครับเป็นตัวนะครับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับคันนี้นะครับแรงม้ารู้สึกว่าประมาณ150แรงม้านะครับตัวนี้นะครับนี่ให้ดูนะครับโครงสร้างกันนะครับนี่คันหน้านะครับอีซูนะครับเราจะบอกเลยหมุดดำท้ายสั้นนะครับอันนี้จะเป็นเพจเดิมโรงงานนะครับ น็อตนะครับรูกลมๆนะครับน็อตแก้มไม่มีขันนะครับน็อตฝานะครับไม่มีขันไม่มีถอดแบบนี้นะครับฝาเดิมนะครับสีภายในจะเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับรูกลมๆลูกศรนะครับนี่เม็ดสปอตนะครับนี่ ดูง่ายนะครับรถเดิมยิ่งอีซูเนี่ยดูง่ายที่สุดเลยนะครับ ในบรรดารถต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่มีขันนะครับไม่มีถอดนะครับ คานหน้านะครับนี่กลมๆนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับคานหน้าเขาจะเปิดสุดแบบนี้เลยนะครับสำหรับอีซูนะแผ่นเพจก็จะอยู่ในส่วนของคานด้านหน้านะครับถ้ามีชนนะครับมีกระแทกมีจิ้มโห เปลี่ยนเพจจบเลยนะครับนี่ดูง่ายที่สุดแล้วอีซูนะครับเครื่องยนต์ก็โหไมล์ 50,000 โลนะครับใช้กันต่อยาวๆเลยนะครับสำหรับนะครับอีซูของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu MU-X นะครับ 1.9 Active ขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้ปี 22 ไมล์ 50,000 โลนะครับจัดให้วันนี้เพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ ฟรีค่าโอนให้นะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 บาท สูงสุดได้ 7 ปีเลยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ มีเครดิตนะครับ เริ่มต้นที่ 4 ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.69% ดอกเบี้ยถูกมากนะครับ ของแถมก็ฟรีค่าโอนค่าจัดให้นะครับ เรามีบริการนะครับ หลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลนะครับ มาพร้อมด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับ แถมฟรีให้อีก 1 ปีเต็มนะครับและคันนี้นะครับ เรายังมีในส่วนของผลตรวจนะครับ จากสถาบันนะครับ ตรวจสอบกลางก็คือวันดูคาอินสเปคชันนะครับ เข้ามาตรวจสอบโครงสร้างตัวรถนะครับ ออกเป็นใบ cer นะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรให้ลูกค้านะครับ ว่าคันนี้ได้รถเกรด A 5 ดาวเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกับกอไม้มาอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมคือเขาเปลี่ยนแบรนด์ <laughs> ข้ามค่ายนั่นเองนะครับ ไปออกในส่วนของ Ford Everest นั่นเองนะครับอยากเปลี่ยนแบรนด์บ้างนะครับ อยากข้ามค่ายบ้างนะครับอันนี้ก็มีการไป turn นะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับไปดูเป็น Everest นะครับที่โชว์รูมป้ายแดงนั่นเองนะครับ แล้วคันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับรับรองนะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ได้รถสวยนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ได้ราคาดีนะครับ ดอกเบี้ยถูกของแถมมาเต็มครับ คันนี้ก็ครบจบแล้วมีกล้องรอบคันนะครับ หน้าจอ Android นะครับ ภาษี 69 ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็สามารถเช็คระยะที่รอบถัดไปได้เลยนะครับ หรือนะครับสนใจนะครับง่ายมากๆนะครับ สามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok เว็บไซต์นะครับ หรือจะโทรเข้ามานะครับ สอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับ ได้เลยนะครับ ยินดีหรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับ ดูรถจริงนะครับ กันแบบตัวต่อตัวทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับ ซื้อรถออนไลน์นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ไม่สะดวกมารับรถนะครับ เราก็มีบริการจะส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับ มีแต่ฟรีกับฟรีนะครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ซื้อรถได้นะครับ มั่นใจหายห่วงนะครับ ซื้อรถร้านเรานะครับ ลูกค้านะครับ ไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับ ไม่ต้องวัดดวงอีกต่อไปนะครับ ได้รถดีคุณภาพนะครับ พร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ หรือสนใจนะครับ อยากเข้ามาชมนะครับ คันนี้นะครับที่หน้าร้านหรือคันอื่นๆที่หน้าร้านนะครับ มาไม่ถูกสามารถปักหมุดหรือ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ 2 เป็นภาษาไทย เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันทำการนะครับ ตั้งแต่9โมงเช้านะครับ ยันเย็นเลยนะครับ ยันมืดเลยนะครับ หัวค่ำก็เข้ามาได้นั่นเองนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับก็เปิดนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาดูรถกันได้นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ เรามีแอดมินดูแลทุกช่องทางนะครับ คอยให้คำปรึกษาลูกค้าทุกช่องทางนั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมารีวิวคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถเนี่ย เราจะทำการล้างขัดเคลือบสีนะครับ ทำสปานะครับ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ได้รถสวยสภาพนางฟ้าสภาพน้องๆป้ายแดงพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ การติดตามนะครับรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้นะครับ ช้านะครับไม่ทันอย่างแน่นอนนะครับ ต้องรีบจับจองให้ไวนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ